นี่ครับโอ้สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหชุดครับ ชุดใหม่อะครับท่านผู้ชม เออเฮ้ยเป็นไงล่ะ ไม่อยากจะคุยแต่ว่า คือลูกซองผมมีซองดำแล้วไม่อยากได้ครับนี่ เอ็กซ์ แปดไหลฉับหลามครับท่านผู้ชม เฮ้ย
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับก็จะพามารับของฟรีกันนะครับท่านผู้ชมได้ดู stream กันหรือเปล่าครับเย้ ทีมไทยชนะนะครับท่านผู้ชม พี เอ็กซ์ ของเรานะครับจากทีม อี เอ็กซ์ พี eSport นะครับคว้าแชมป์นะครับ คว้าแชมป์ <laughs> คว้าแชมป์เอเนโปลีกนะครับแชมเปี้ยนชิพนะครับของภูมิภาคเอเชียนะครับรอบนี้ไปได้นะครับก็คือทีมไทยเป็นคนชนะนะครับที่หนึ่งก็คือทีม อี เอ็กซ์ พี นะครับที่สองก็คือทีม เอ่อ เค โอ จี นะครับหรือว่า King of Gaming นะครับ Gaming หรือ Gamer เนี่ย <laughs> ไม่แน่ใจนะครับก็เป็นสองทีมที่คว้าแชมป์ไปได้นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าส่วนของรางวัลรับได้นะครับนี่โทเค็นนี้สำคัญนะครับเขาให้โทเค็นนี้มาเพื่อรับของรางวัลนะครับนี่ได้ทุกอย่างนะท่านผู้ชมยอดดูถึงสามแสนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมรับไปเลย นี่ครับโอ้สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหชุดครับ ชุดใหม่อะครับท่านผู้ชม เออเฮ้ยเป็นไงล่ะ ไม่อยากจะคุยส่วนโทเค็นนี้เอาไปแลกปืนนะครับใครที่สงสัยว่าปืนเอาจากไหนครับก็คือเอาจากโทเค็นนี้นะท่านผู้ชม โอเคครับของรางวัลนะครับสามารถรับได้จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับก็คือรับได้จนถึงวันพรุ่งนี้เลย GM เราใจดีจริงๆนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าใจดีมากเมื่อได้โทเค็นแล้วนะท่านผู้ชมนี่ เราอยากได้ปืนกระบอกไหนก็แลกเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าผมแลกเป็น เอ็ก เอ็ม แปด นะครับเพราะว่าตัวนี้มี skin แล้วล่ะแต่ว่า คือลูกซองผมมีซองดำแล้วไม่อยากได้ครับนี่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไหลฉับหลามครับท่านผู้ชม เฮ้ยบอกเลยว่าสาขาสองผมจัดแน่ๆครับท่านผู้ชมไปดูดีกว่าครับว่า stack มันตรงหรือเปล่านะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ครับ และอย่างนี้ stack มันตรงไหมนี่ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นปืนแจกส่วนใหญ่ stack จะไม่ค่อยตรงครับท่านผู้ชม damage สองครับระยะหนึ่งครับลด magazine ครับ stack ตรงนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าของฟรีนะครับโอ้โห GM เราใจดีจริงๆนะครับก็แจกกันมาแล้วนะครับก็เป็นร่วมเป็นการร่วมฉลองนะครับทีมไทยได้แชมป์นะครับโอ้โหบอกเลยว่า สุดจัดประหลัดบอกนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมยังไม่ได้บอกไว้เมื่อเช้านะท่านผู้ชมนี่ กดเข้ามาตรงลูกโลกครับตรงนี้ ผมลืมบอกไปเมื่อเช้าท่านผู้ชมหลายคนอาจจะรู้แล้วหลายคนอาจจะไม่รู้นี่ครับตรงนี้ครับ ไฟอ่ะไม่จำเป็นต้องเต็มทุกดวงนะครับท่านผู้ชมตรงไฟตรงถ้วยรางวัลเราสามารถรับได้เลยครับมันเป็นกล่องศพนะครับสามารถเข้ามารับได้ไม่ไม่จำเป็นต้องดูเต็มทุกดวงนะครับแค่เข้ามารับก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับเข้าไปรับได้นะตรงกล่องศพเนี่ย ตรงจุดนี้เมื่อเช้าผมลืมบอกนะครับคือสามารถรับได้แล้วนะครับวันนี้นะเฉพาะวันนี้นะครับไม่จำเป็นให้ไฟเต็มทุกดวงครับสามารถรับได้เลยนะครับก็มาบอกกันเผื่อคนอื่นไม่รู้นะครับแบบว่าเอ้ยเผื่อน้องไม่รู้อะไรเงี้ยอันนี้พี่ได้ปะเนี่ย ได้ไหมเนาะ อันนี้ไม่ได้เหรอหรือผมเลือกผิด ก็ไม่ได้สักอัน ทำไมอ่ะทำไมผมไม่ได้นี่ โอเคครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาบอกวิธีรับของฟรีรับได้ถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้หรือคือหกโมงเย็นนะครับรับก่อนหกโมงเย็นของวันพรุ่งนี้นะครับย้ำก่อนหกโมงเย็นของวันพรุ่งนี้ล็อกอินเข้ามาแล้วรับเลยนะครับส่วนโทเค็นเอามาแลกปืนนะครับว่าคุณอยากได้กระบอกไหนนะครับอยากได้กระบอกไหนเลือกเอาครับแลกได้แค่กระบอกเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่สามารถแลกสองกระบอกได้เลือกเอาว่าอยากได้กระบอกไหนนะครับระหว่างซองไฟฟ้านะครับกับเป็น เอ็ก เอ็ม แปด ผมก็แลกเป็น เอ็ก เอ็ม แปด ไปนะครับใครแลกปืนอะไรก็ฝากคอมเมนต์บอกด้านล่างนิดนึงนะครับแล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่ X นะครับจากทีม อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับไม่แน่ใจว่าน้องเขาชื่ออะไรนะครับที่ว่าอายุสิบสองปีนะครับเก่งมากครับน้องคนนี้นะครับเซอร์แบบว่า สามารถเก็บ kill เก็บแต้มให้ทีมได้เยอะมากครับและเป็นคนที่ทำ เอ็ม วี พี ของทีมนะครับยิงหัวคมมากครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าอายุแค่สิบสองปีแต่ฝีไม้ลายมือได้สุดยอดมากครับผม respect ครับชอบมากครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้พี่ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ได้กันแล้วเนอะได้ทั้งชุดฟรีได้ทั้งท่าฟรีได้ทั้งแบบเยอะแยะมากมาย อะไรจะใจดีขนาดนี้นะครับ Garena Free Fire เรานะครับถึงสามแสนแล้วแม้คนจะออกก็ยังแจกนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า ท่าใหม่ครับนี่เออนี่ มันน่าไว้เชียร์เวลาเพื่อนเรายิง <laughs> ไปแล้วครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ